ชมกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับคุณผู้ชมว่าในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ท็อปฮิตแล้วเป็นแฟชั่นมากๆเลยนะก็คือผ้าไทยนะครับและยิ่งเป็นผ้าไทยที่มีลวดลายเป็นผ้าขาวม้าแบบผมแล้วด้วยแล้วก็นะครับตอนนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆด้วย วันนี้ครับผมจะพาไปดูนะครับอีกหนึ่งสถานที่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองสถานที่ตรงนี้นะครับเขามีพิพิธภัณฑ์ผ้า แล้วก็มีศูนย์ที่จะให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับผ้าและสิ่งทอต่างๆนะครับ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ คุณวชิรพงษ์วงศ์ประสิทธิ์หัวหน้างานพัฒนา นวัตศิลป์นะครับกองส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับ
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 ครับผมพี่เมนนั่นเองเจอเราแบบนี้นะครับเป็นประจำเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพราะว่าเราก็มีการไปถ่ายทำรายการกันค่อนข้างเยอะนะฮะพูดถึงพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรสักนิดนึงให้คุณผู้ชมได้ทำความรู้จักครับ
ครับผม
เป็นสถานที่ยังไงแล้วก็รวบรวมสิ่งสำคัญอะไรไว้บ้างเชิญเลยครับ
เนาะ ได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักอะเนาะนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าส่วนใหญ่นะน่าจะรู้จักบ้างแล้วนะครับ
ครับ
ผมมาจากกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับซึ่งกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมีส่วนที่ดูแลสำคัญอยู่สถานที่หนึ่งนั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ เรามีอยู่2ชั้น
ครับผม
มะเดี่ยวเคยไปแล้วหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ หลายครั้งหลายครั้ง
ชั้นบนเนี่ยเป็นส่วนของพิพิธภัณฑ์
ครับ
เรามีสิ่งที่ให้ดูชื่นชมมากมายเลยทั้ง
อืม
พิพิธภัณฑ์ผ้าไทยครั่งพิพิธภัณฑ์ผ้าไทยดำนะครับมีห้องพิพิธภัณฑ์ผ้าจิตรลดาด้วยซึ่งมีฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ชมด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับผม
ก็ ด้านบนจะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนชื่นชม
ครับ
ความงดงามประมาณนั้นส่วนด้านล่างชั้นที่1เนี่ยนะครับเป็นส่วนอยู่ของ
อืม ครับ
NU Souvenir and Textile นะครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนจำหน่ายสินค้าเอาง่ายๆ
อา
ก็คือจำหน่ายสินค้าที่ระลึกของมหาวิทยาลัยแล้วก็มีสินค้าที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับผ้า
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้
ถูกต้องคุณผู้ชมครับ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในพิพิธภัณฑ์ผ้าเองเนี่ยเราจะค่อนข้างได้รับความรู้นะฮะกับใครที่มาเป็นหมู่คณะนักเรียนนักศึกษาคือสามารถเข้าไปหาความรู้ที่นี่ได้
ใช่ได้เลย
ด้านชั้นที่ 2 แต่ว่าในชั้นหนึ่งเนี่ยเขามีผ้าจำหน่าย
ครับผม
แต่ผ้าที่เป็นผลผลิตของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขามาจากหลากหลายจังหวัดมากๆ ที่มาของโครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใช่ ก็ต้องบอกว่านโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ต้องเอ่ยนามแล้วล่ะนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศิรินทร์เทียนธานีนะครับท่านอธิการบดีนะครับท่านรองอธิการบดีท่านจรัสดาคงเมืองนะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วย
ครับผม ครับ
ท่านจารุวรรณก็ทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหญิงเก่งหญิงแกร่งนะครับหญิงแกร่งหญิงเก่งนะครับที่
ครับ อา ครับ
มีความสนใจทางด้านภูมิปัญญาไทย
อืม
ด้วยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในนโยบายของมหาวิทยาลัยนั่นแหละครับแล้วเราก็เป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าใช่ไหมครับ
ครับ อา ครับ
แล้วนโยบายนี้ก็โดน สืบทอดถ่ายทอดลงมาให้เราได้อนุรักษ์พัฒนาส่งเสริม
ครับ
อืม
อืม
ก็ครบกระบวนการของการทำผ้าเลยนะครับ
ครับผม
ในส่วนของอนุรักษ์แน่นอนเรามีพิพิธภัณฑ์ผ้า
อา
มันเป็นการอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในส่วนอนุรักษ์นอกจากจะจัดแสดงแล้วยังมีการทำฐานข้อมูลใดๆที่เพื่อให้ องค์ความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับคนที่สนใจนะครับ
ครับ
ส่วนส่งเสริม
อืม
เราก็มีการลงพื้นที่พัฒนาส่งเสริมผู้ประกอบการ
อา
เน้นที่ด้านผ้านโยบายหลักของส่งเสริมของเราใน
ครับ อืม
ช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ก็เนื่องจากว่าเรามีพิพิธภัณฑ์ผ้าแหละนะครับ
อืม
เราก็ส่งเสริมผ้าในโซนกลุ่มจังหวัดภาคเหนือ ตอนล่าง
ครับ
9 จังหวัด
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่กำกับดูแลของมหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับ เราก็พัฒนาผ้าทอมาหลากหลายรูปแบบมาก
อืม
อย่างที่บอกมัน 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างใช่ไหมครับ
ครับ
นอกจากพิษณุโลกแล้วเนี่ยเราก็มีทีมทำงาน
อา อืม
ที่ลงพัฒนาผ้าทอ
ครับ
หลาย ๆ จังหวัด อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ลงที่สุโขทัย
อืม
นะครับ เอาผ้ามาให้ดูด้วยวันนี้นะครับ
ไหนเอ่ย
อา
เดี๋ยวขอลองดูสักนิดหนึ่ง
โชว์เลยครับวันนี้มี
นะ
สำหรับสุโขทัยนะครับ
อะไรบ้างครับ
ก็ทีนี้ ในปัจจุบันเนี้ยเรามีกระแสที่เรียกว่า
ครับ
zero waste
ครับ
มันเป็นอนุรักษ์เนาะ
อืม คือทำยังไงก็ได้ให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าผู้ประกอบการทุกคนที่มีโรงงานเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ขยะมันเกิดเป็นศูนย์คือต้องใช้ประโยชน์ได้ทุกชิ้น
ใช่ ใช่อันนี้นโยบายใหญ่หลักๆเลยนะครับแต่ว่าเราดูแลภูมิปัญญาไทย
อืม ครับอืม
ครับ
ที่เป็นกลุ่มทอผ้า
ครับ
ครับ
เล็กๆนโยบายใหญ่ๆนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็โดนย่อแล้วก็นำมาใช้ในกลุ่มผู้ประกอบการเล็กๆในภาคครัวเรือนด้วยนะครับ
อืม ครับ อือฮึ ครับ
อย่างเช่นกลุ่มที่สุโขทัยที่เราลงเนี่ยเป็นกลุ่มสุนทรีผ้าไทย
อืม
ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับZero
ครับ
Waste ของสุนทรีผ้าไทยเนี่ยมีแนวคิดว่าในการทอผ้า ผ้าพื้นฐานของกลุ่มทอผ้าเนี่ยเป็นผ้าจก
ครับ
ครับ
ทอสอดดิ้นทอสอด ผ้าไหมเส้นฝ้ายเส้นด้ายใดๆต่างๆครับแต่ว่าในกระบวนการทอมันมีเหลือเศษเส้นด้าย
ครับ
น่าจะนึกภาพออกเวลาที่ลงทอผ้าครับ
อา
อา
เศษด้ายที่เล็กๆที่จกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เศษด้ายที่
ครับ
มันเป็น
ตัดออกอย่างงี้ครับ
ผม
มันเขาจะตัดออกแล้วปกติแล้ว
ครับ
อืม
คนทอผ้าเนี่ยจะมีกระบอก
ครับ
ภาชนะอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ข้างตัวข้างกี่ครับเขาก็จะตัดเศษเส้นด้ายนั้นเก็บไว้
อา อ
อืม
ปกติแล้วจะทิ้ง
ืม ครับ
อย่างมากที่แย่ๆหน่อยก็อาจจะเป็นแบบเผาทิ้งนะครับ
ครับ อืม
อันนั้นนะปัจจุบันก็มีนโยบายที่เราลงพื้นที่เนี่ยนำเศษเส้นด้ายเหล่านั้นนะมา
ครับ
ทำเป็นวัสดุใหม่
ครับผม
อืม
หน้าตาประมาณนี้อันนี้
คืออันนี้เหรอครับ โอ
ก่อน้อันนี้ก่อนเอานี้อยากให้เห็นอันนี้ก่อน
คุณผู้ชมคือมันมีความเก๋มากๆ คือเขาใช้เส้นด้าย
นี่
ที่เขาเรียกว่าเป็นเศษออกมาจากกี่กระตุกที่เขาใช้ทอแต่ละเส้นละเส้นละเส้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ ใช่ ในผ้าสิ้นผืนนั้นก็โทนสีจะเป็นแบบนี้
นี่
ครับ
จะจกด้วยสีเขียวสีเหลืองสีใดๆมันเหลือเศษเส้นด้ายไว้
เออ ครับ
อันนี้ก็เป็นโครงการที่ม.นเรศวรทำเมื่อปีที่แล้วโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ
ครับ อือหือ ครับ อือหือ
แล้วก็ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับอืม
คือนอกจากเราจะลงเพื่อพัฒนาแล้ว
ครับ
เราก็ สนับสนุนให้กลุ่มทอเนี่ย
อืม
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งทางกลุ่มสุนทรีผ้าไทยเนี่ยแปรรูปเป็นหลายๆแบบเลย
ครับ คือสวยมากคุณผู้ชมอันนี้ผมมองเลยว่าอันแรกคือเท่มากคือเหมาะมากๆสำหรับใครที่แบบว่าดูเป็นแบบว่าเนี่ยคือวัยรุ่นยุคใหม่ๆหรือว่าแบบน้องๆ
อันนี้เป็นกระเป๋า ลองดูลองสะพายดูน้องเดี่ยวลองสะพายดู อ่า
generation ใหม่ๆเนี่ยคือเนี่ยสะพายแบบนี้มันดูเท่มากเลยนะ เนี่ยมันเป็นกระเป๋าที่แบบว่ามันดูแบบยังไงคุณลลิต
อ่า
คือ
คุณชอบไหม
เอางี้ไม่ค่อยเห็นลายแบบนี้แต่ว่า
เออ
พอมาทำอย่างนี้แล้วมันดูเข้ากับกระเป๋าเข้า
เนี่ยคือใส่
อ่า
กับการแต่งกาย
กับเสื้อยืดใส่กับกางเกงเท่ๆแล้วมันดูออกมาเป็นแบบแนว street street เลยอะนะฮะคืออย่างการเพิ่มมูลค่าแบบนี้คือ
ครับ
มันได้รับผลตอบรับยังไงบ้างกับกลุ่ม
ดีมาก
ดีเลยเหรอฮะอืม
ดีมากเลย ต้องบอกว่าดีมากเลยเพราะว่า
ครับ
ทางกลุ่มศูนย์ผลิตผ้าไทยเองนะครับเขาก็ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆหนึ่งในนั้นคือกระเป๋า
ครับผม
จำหน่ายได้จริงแล้วตั้งแต่
อืม
ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ทำแล้วก็จำหน่ายได้ หมดหลายล็อตละ
โอ้โห
แล้วก็ทางศูนย์ผลิตผ้าไทยเนี่ย
ครับ
มีศักยภาพแหละ
ครับผม
ก็นำพา ผลิตภัณฑ์แบบเนี้ยไปสู่ต่างประเทศด้วย
อืม
ในปีที่ผ่านมา
พี่เม่นอย่างนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าจากปกติแล้วมันเป็นเส้นด้ายที่เป็นขยะตอนนี้มันจะเอามาเป็นวัตถุดิบอย่างเงี้ย โดยที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นขยะได้แล้วไหม
ได้แล้ว
เพราะว่ามันเกิดเป็นแบบสิ่งเหล่านี้แล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วซึ่งทางกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนเรศวรเองก็
อืม ครับ
คือนโยบายอย่างเนี้ยเราจะนำพาไปสู่กลุ่มผู้ประกอบการ
อืม ครับ
หลายๆหลายๆกลุ่มผู้ประกอบการต่อไปในอนาคต
อืม ครับผม
เหมือนกันอย่างปีนี้เราลงอีก3กลุ่มทอผ้าในจังหวัดพิษณุโลกเรากลุ่มลงกลุ่มไทยยวน
อ่า ครับ
เราลงกลุ่มที่สวยซุ่งผ้าทอเดี๋ยวถ้าเกิดมีผลผลิตในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ครับ นี่น่าสนใจมากๆนะฮะ
<laughs> ครับ นอกจากนั้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
พี่พูดเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะคุณสามารถที่
ดีฮะ
ดีฮะ
จะบอกได้เลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเน้นขายเลย
อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ Zero Waste เหมือนกัน
นะฮะ ครับ อืมครับผม
ครับเป็นกลุ่มที่จอมทอง
อืม
เขามี เศษผ้า
ครับ
ในกระบวนการคือเขามีกิจการที่ทำเป็นโรงงานผ้า
อ่า
แล้วก็มีเศษผ้าหลากหลายมากนะครับเราก็
ครับ
เขาเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วก็มีความประสงค์อยากจะพัฒนาไอ้เศษผ้านั้นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราก็
อืม ครับ
พื้นฐานง่ายๆก็เป็นผ้าตัดปะ
ครับ
เกิดเป็นกระเป๋า
แล้วมันสวยด้วยแทนที่เราจะเอาแบบว่าผ้ามาทำอย่างเดียวคุณผู้ชมพอมันเกิดเป็นลวดลายแบบนี้แล้วมันดูแบบน่าสนใจอ่ะ
เท่ๆ
อืมนะฮะ
เป็นเสื้อได้ด้วยก็นี่เศษผ้านะเศษผ้า
นี่คือผ้าตัดปะทั้งสิ้น
ใช่
คือในเรื่องของการตัดปะเศษผ้าเนี่ยพี่เม่นคือเราต้องให้ความรู้กับผู้ประกอบการด้วยไหมเนื่องจากมันเป็นรอยต่อ
ครับ
ความคงทนความแบบอยู่กับคนใช้ได้นานผู้บริโภคได้นานเนี่ยเราทำยังไงเราให้องค์ความรู้แบบนี้ด้วยไหมฮะ
ผลผลิตที่ได้เนี่ยเราต้องโฟกัสเรื่องความแข็งแรง
ครับอืม
แล้วก็บวกกับความสวยงามด้วย
ครับผมคือต้องบวกกันด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ดีแบบสวยงามแต่ใช้แป๊บเดียวใช้ไม่ได้จริงก็ไม่ได้เหมือนกัน
นะ ใช่ อ่า ใช่แล้วก็ต้องมีมาตรฐานด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสินค้าขายเนาะ
อื ม ครับ
คน ซื้อของเองอาจจะ ติดบางกลุ่มนะครับอาจจะติดว่านี่มันเป็นขยะ
อืม ครับ
แต่ว่าขยะเนี้ยถ้าเกิดมันบวกกับงานดีไซน์นะครับ
อืม
งานตัดเย็บที่มีมาตรฐาน
ครับ
แข็งแรงสวยงามร่วมสมัย
อืม
ครับ
ขยะนั้นมันจะไปได้อีกไกล
นี่ไงนะคุณผู้ชมการต่อยอดมันดีมากๆคุณลลิคุณ
ครับ
อ่า
สนใจชิ้นไหนไหมที่อยากจะถามพี่เม่นตรงเนี้ยผมว่าคุณมองอยู่หลายชิ้นอยู่พอสมควร
ใช่ครับผม
<laughs>
มองอยู่
คุณชอบอันไหนคุณชอบอันไหน
จริงๆผมชอบลายนี้นะเป็นลายเอกลักษณ์เป็นลายเอกลักษณ์ของพิษณุโลก
นี่ใช่ไหม ช่วงนี้
คือยังไงครับอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยอืม
ให้พี่เล่าให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวต้องหยิบฮะ
ครับ
<laughs> ช่วงนี้กระแสผ้าขาวม้ามาเนาะ
โอ้โหฮิตอย่างคุณสวมใส่อยู่ตอนนี้อันนี้คือ
ครับ
นี่อุ้ย
เท่มากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อละอันนี้มีจำหน่ายปะที่
มีจำหน่าย
สลัด มีด้วย
ใช่ครับที่ NU Souvenir and Textile
อืม ครับ
ม.
อ่า
ผม
นเรศวรนะครับ
อืม
ครับ
ผืนที่น้องชี้มาสักครู่
ครับ
อ่าครับ
นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จากการลงพื้นที่สนับสนุน
ครับผม
กลุ่มทอผ้าเหมือนกันนะครับอันนี้
อืม
อืม
เราทำมาตั้งแต่ปี 2560 ประมาณนั้นครับ
อืมครับ
ครับ
เป็นระยะที่ 1ระยะที่
ครับ
อืม
1ทำกับบ้านกลางท่าวัวเป็นกลุ่มทอผ้าบ้านกลางท่าวัวบ้านกลางบ้านเรานี่แหละ
ครับ ครับผมอืม
นะครับเป็นกลุ่มทอผ้าที่ทอผ้าขาวม้า
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อปี 2565 ลงอีกครั้งหนึ่งที่อำเภอวังทอง
อืม ครับ
ครับเป็นกลุ่มทอผ้าม่วงหอมอำเภอวังทอง
อืม
ทอผ้าลวดลายนี้เรียกว่าผ้าขาวม้าลายเหลืองหางขาว
โอ
อื้ม
สวยงามมากๆถึงว่าคุณ
ครับ
อ่า
ชอบ นะฮะเคยแสดงว่าเคยเห็น
อันนี้เคยได้ยินมาก็คือไก่เหลืองหางขาวนี่เป็นลาย
ครับ
ไก่ชนถูกไหมไก่ของพระนเรศวร
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
โอ้นะฮะ
ใช่ครับก็
เราเลยเอาองค์ความรู้ตรงนี้ไปผนวกด้วย
มี story มีที่มา
ใช่ใช่
อืม
เรา ออกแบบดีไซน์ใหม่
ครับ
ครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจากไก่เหลืองหางขาวนั่นแหละนะครับ
อ่า
อืม
โดยดึงเอาลวดลายสีของตัวไก่เนี่ยออกมาเป็นผ้ามันจะออกเป็นสีออกโทนเหลืองๆส้มๆ
ครับ อ่า
โทนดำๆถ้าเกิดนึกภาพของไก่เหลืองหางขาวออก
ครับผม ครับ
เราจะนึกถึงสีนั้นออก
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้จะมีอยู่ประมาณ3เฉดสีในตัวเขา
นะครับ ใช่
สี
เนาะ
ใช่
ดำ
ไม่รวมหงอน
ขาว
เนาะ
ทองนะฮะ
<laughs> หงอนก็จะแดงๆหน่อย
นะฮะ <laughs> ครับผม
อันนั้นแหละนะครับก็มาดีไซน์ใหม่แล้วก็ปกติแล้วผู้ประกอบการพื้นบ้านพื้นถิ่นเองเนี่ย
อืม ครับ
ทำผ้าขาวม้าแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันหน้าผ้าขาวม้าจะกว้างประมาณ80เซน
อืม
ครับ
ครับ
ยาวประมาณ180เซน
ครับ
ใช้ พันอกพาดบ่ามัดเอว
อืม
อาบน้ำอะไรนุ่งคือได้หมด
นุ่งอาบน้ำ
ใช้
เลย
ใช่
ชีวิตประจำวันปกติ
อืม
ใช่ครับแต่ในโครงการนี้เรา
นะฮะ
พุ่งเป้าไปที่ผ้าขาวม้าจะกลายเป็น วัตถุดิบในการตัดเย็บเสื้อผ้า
อื
ครับ
เครื่องแต่งกายแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้
ม ครับ
อืม
ทีนี้เราก็ไปดีไซน์ใหม่เป็นผ้าหน้ากว้าง1เมตร
ผม อ่า
เหมือนผ้า
เหมือนผ้าที่เขาเอาไปตัดเย็บ
ปกติเลยใช่
ถูกไหมฮะผ้าไหมเอาไปตัดเย็บก็อยู่ที่ประมาณนี้หน้ากว้าง
ใช่หน้ากว้าง1เมตร
อืม ครับ
สำหรับการตัดเย็บเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้
อือหือ
แล้วก็เราแยกส่วนตัวท้องผ้ากับตัวเชิงผ้า
ครับ
ครับ
อือหือ
ถ้าเกิดนึกถึงผ้าขาวม้าจะเป็นเชิงที่เห็นในจอนะครับก็จะเป็นเชิงเป็นริ้วๆนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ อ่าครับ
เราแยกกันเป็นริ้วๆก็อีกกี่หนึ่ง
ครับ
เป็นท้องผ้าที่เป็นลายตารางก็อีกกี่หนึ่ง
อืมครับ
มันจะสามารถนำไปดีไซน์ต่อได้อีกมากอย่างเงี้ยครับอย่างตัวที่ใส่ตอนนี้ก็
อ๋อ ครับ
เสื้อเป็นท้องผ้าแต่ว่าบ่าเนี่ยเป็น
อา
อ
อา
เชิ
าเป็น
นี่
งผ้า
ลายข้างหลัง
นี่สวยงาม
ครับ
ครับ
โอ้คุณผู้ชมสวยอะเวลาที่เราได้เห็นการต่อยอดหรือว่าเพิ่มมูลค่ากับสิ่งที่มันมีอยู่แล้วตามท้องตลาดเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคนเดี๋ยวเนี้ยคือเขาเก่งมากคือเขาใช้ดีไซน์เขาใช้ความคิดลงไปอยู่ในจิตวิญญาณจริงๆอะกับการทำสิ่งที่เขารักมากๆนั่นคือการทอผ้านะคุณผู้ชมคือกว่าเขาจะได้สักผืนหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลา
นี่นะครับ ใช่ ครับ
ถูกต้องไหมพี่เม่นคือกับการที่เข้าไปพูดคุยคือเขาภูมิใจไหมกับสิ่งที่เขาทำออกมาแล้วคือมหาวิทยาลัยนเรศวรก็สอดรับแล้วก็รับผลผลิตเหล่านั้นเนี่ยมาจำหน่ายด้วย
ใช่แล้วใช่แล้ว แน่นอนเขาพูดถึงเรื่องความภูมิใจในเรื่องการทำผ้าตลอดเวลา
อืม ครับ
ป้าๆแม่ๆอย่างมาสักครู่ว่าน้องมาเดี๋ยวว่า
อืม
ชาวบ้านเก่งมาก
ครับ
จริงๆเก่งมากจริงๆ
อืม
อืมๆ
เป็นคุณป้าคุณย่าคุณยายที่อายุ 70-80 ปีแล้วแต่ว่ายังคงขึ้นกี่ทอผ้า
ครับ อืม
อืม
แล้วก็ทบหน้าเฟิร์มอย่าง
ครับ
แข็งแรง
อืมปักปักอย่างนี้นะคุณผู้
เรียกได้ว่า
ใช่
ชมเวลาดึงกี่กระตุกเขาเนี่ย
ประสบการณ์ล้วนๆคือมีประสบใช้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ประสบการณ์สิ่งที่ตัวเองใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะ
อืมเนาะ
ใช่
เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งนานแล้วก็เลย
ถูกต้องอืม
ใช่ครับ
มาเผยแพร่ต่อ
ใช้ประสบการณ์แล้วก็บวกกับเป็น
อืม
คนที่เปิดรับด้วยแหละ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรลงทีไรนะครับ
อืม อืม
ป้าๆยายๆมักจะเปิดรับ
ครับ
ความรู้ใหม่ๆ
อืม
เราอาจจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง จากภูมิปัญญาดั้งเดิม
ครับ
แต่ยังไม่เคยได้รับเสียงได้รับข้อความปฏิเสธใดๆจากกลุ่มทอผ้าเลยอันนี้
อืม ครับ
ดีใจชื่นชมมากๆนะครับ
ครับผม
อย่างผ้ากลับไปที่ผ้า
อา
ขาวม้า
ครับ
ครับ
ผมนอกจากไปเปลี่ยนโครงสร้างไปเปลี่ยนขนาดแล้วเปลี่ยนเส้นใยด้วย
ครับ อ๋อเหรอครับ
ป้าๆแม่ๆเขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยนให้นะครับ
อืม
แต่เดิมเนี่ย ในช่วงระยะเวลาสัก 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผ้าทอที่เอาโฟกัสที่พิษณุโลกนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ผ้าทอในพิษณุโลกส่วนใหญ่จะใช้เส้นใยที่เรียกว่าไหมประดิษฐ์
อา
ไหมประดิษฐ์เนี่ยทำง่าย
ครับ
ย้อมง่ายทำง่าย
แล้วมันจะมีความแข็งนะถูกต้องไหมครับมันมีความแข็งกว่าปกติเออ
แข็ง อยู่ ก็แข็งอยู่ครับ
ครับอืม
แต่อันนี้มันเป็นที่นิยมทำง่ายสีสันสดใส
ครับ อืม ครับ
อันเนี้ยผ้าที่เราเอาไปเป็นผ้าขาวม้าเหลืองของเราเราใช้เส้นใยเรียกว่าฝ้ายเมอร์เซอไลซ์นะครับเป็นฝ้ายนวัตกรรมฝ้ายนะครับ
อื มครับผม
ครับ
จริงๆ base เป็นผ้าฝ้าย 100% แหละแต่ว่าเพิ่มนวัตกรรมทำให้เส้นใยนี้มีความแข็งแรงทนทาน
ครับ อืม ครับ
อืม
ซักล้างได้
อืม
ดีได้ง่ายเส้นใยไม่แตกง่ายแต่ว่ายังคงคุณสมบัติของ
ครับ อืม ครับ
ผ้าฝ้ายอยู่คือระบายอากาศได้ดีซับน้ำได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเราเอาเส้นใยชนิดใหม่เนี่ยลงไปให้กลุ่มทอผ้า
ครับ อืม ครับ ครับผม
ป้าๆแม่ๆก็ยินดีแล้วก็ทำให้มันจึงออก
ครับ คือน่ารักมากๆนะฮะก็อยากที่จะให้พี่เม่นเนี่ยสุดท้ายแล้วฝากสักนิดนึงฝากถึง
เป็นผลที่ดีมาก ครับ
โครงการดีๆ หรือถ้าใครมีโอกาสเนี่ยไปอุดหนุน คุณป้าคุณตาคุณยายที่เขายังคงอนุรักษ์นะฮะกับการแบบทอผ้าแบบนี้กันอยู่ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรหรือว่าเป็นไปได้ลงพื้นที่ไปในจังหวัดไหน
ครับ
ไปได้ทุกที่เลย เชิญเลยครับ
ได้เลยอาจจะฝากเยอะหน่อยนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ฝากถึงผู้ประกอบการนะครับเราเป็นมหาวิทยาลัยนเรศวรที่มีสรรพวิชามากมาย ของอย่างกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมนะครับมีวิชาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผ้านะครับ ทุกครอบคลุมทุกวงจรการทำผ้าก็ว่าได้นะครับ ท่านผู้ประกอบการท่านใดนะครับอยากจะให้เราช่วยเหลืออะไรก็ตามนะครับช่วยเหลือเรื่องการพัฒนาช่วยเหลือเรื่องการส่งเสริมอนุรักษ์ช่วยเหลือเรื่องการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ติดต่อประสานมาได้ที่พิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับส่วนผู้ประกอบการนอกจากผู้ประกอบการนะครับท่านใดที่อยากจะไปชื่นชมความงดงามนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับที่พิพิธภัณฑ์ผ้าเช่นเดียวกันนะครับเราเปิดให้ชม ทุกวันในเวลาราชการนะครับ 8:30 น.ถึง 16:30 น.วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ส่วน ใครที่ต้องการเรื่องการตลาดนะครับทาง
ครับ อืม
NU Souvenir ของเรายินดีนะครับเราเป็น NU Souvenir ที่มีส่วนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่รับ
ครับ อืม
ผลิตภัณฑ์จากผู้ประกอบการมาจำหน่ายให้นะครับติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อา ครับ
055961218 นะครับหรือว่า
ครับ
search Google ง่ายมากในปัจจุบันนะครับ
ครับ
search หาเราได้ที่
อืม
คีย์คำว่าพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเราจะปรากฏขึ้นมาแล้วก็เป็นช่องทางหลายๆช่องทางให้เราติดต่อด้วยกันได้
ครับ ครับผมนะวันนี้ขอบคุณพี่เม่นมากๆ
ขอบคุณคร
ครับ
เลยนะ
ับ
ผม
ครับนำสิ่งดีๆมาบอกกล่าวกันนะครับคุณผู้ชมใครที่สนใจไปกันได้เลยที่พิพิธภัณฑ์ผ้านะครับ
ขอบคุณครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ก็ เขาเรียกว่าวันหยุดก็สามารถที่จะไปหาความรู้กันได้ในกลุ่มทอผ้าต่างๆนะครับ
ครับ
ที่เข้าร่วมโครงการกันนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ